โอ้ยฝนจะมาแล้ว นานแล้วครับเราไม่ได้เจอเจ้าฟันปีศาจ หัวหน้าจร๊ยครับ ต่อไปนี้เราจะมารีวิวทุกวันเลยครับดูสระของเขานะ แต่ละงานของเขานี่โหดๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้เอาเจ้าฟันปีศาจมาครับ Cat 320 DGC ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน แน่นอนครับแบบโหดๆ ก็ยังใช้ฟันปีศาจเหมือนเดิมครับ ฝนมาแล้วครับเม็ดใหญ่ เล็กสจวต อันนี้เล็กสจวตครับ เล็กสจวตจะ control เจ้า ส้มนะ เดี๋ยวมาดูฝีมือในการทำงานของหัวหน้าจร๊ยครับบ่อโหดๆฝนตก ลุยตมลุยโคลนลุยน้ำ แล้วก็จับปลาครับ อันนี้เรามา สายแล้วแหละ <laughs> เขาจะเลิกงานแล้วครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับอยู่กับเรืองแสงเคหกิจครับ ได้งานใหญ่ๆเลยหัวหน้าจร๊ยปีนี้ น่าจะเป็นงานเดียวครับ รู้สึกว่าเงียบๆ หัวหน้าจร๊ยทำงานเนี่ยสุดยอดครับ ใครๆก็ชอบ ผลงานออกมาดีครับไม่มีการซ่อมไม่มีการแก้งานครับ เจ้านี้เลยครับ ทีเดียวจบ อันนี้ลงลึกไปประมาณอีก3 เมตรครับ จิ้มดูครับ พรุ่งนี้เริ่มเปิดครับอุ้ยเจอไห โอ้ ไหปลาร้า หรือว่าไหอะไรวะเนี่ย ไปเจอกันพรุ่งนี้แน่นอน 100% ครับ กับโหดๆเจ้าฟันปีศาจ เจ้านี้อยู่ใกล้ไม่ได้นะ ห้ามอยู่ใกล้เด็ดขาดครับ เพราะว่าอันตรายมาก นี่เขาจะขึ้นแบบชันๆแบบนี้เลยครับ จะทดลองสมรรถนะของ Cat 320 DGC ครับ สาเหตุที่เราอยู่ไกลๆเพราะว่า มันอันตรายครับ ค่อนข้างจะอันตรายมาก ถ้าใครไม่เคยมาดูหรือมาเยี่ยมเยือนหัวหน้าจร๊ย อย่าอยู่ใกล้เด็ดขาดครับเราขอเตือนไว้ ฝีมือ โคตรฝีมือ มาแล้วครับ ชันๆเลย กับแคท 320 DGC ครับ ขึ้นได้ที่ชันๆครับ เรียบร้อย หัวหน้าจร๊ยครับ อ่ะ พรุ่งนี้มาลุยกันครับ วันนี้มาซึบๆ